คนทางไกลของคุณเขายังรักคุณไหม เราดูพลังงานไพ่เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนทางไกลของคุณเวลานี้เขารักคุณไหม เป็นคลิปโดยรวมนะ คนทางไกลของคุณเขารักคุณไหม สามใบนะ มาดูพลังงานไพ่โดยรวมกันนะ The Tower ที่ผ่านมาคุณสองคนไม่เข้าใจกันใช่ไหม เขาอยากติดต่อหาคุณนะคนคนนี้ คนทางไกลของคุณเวลานี้เขาอยากติดต่อหาคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากจะเดินทางมาคุณด้วยนะคน เขาโฟกัสที่การงานการเงินของเขานะคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะคนคนนี้ เขาอยากพูดคุยกับคุณมากๆนะคนคนนี้ คนทางไกลของคุณก็คิดถึงคุณนะ อยากพูดคุยกับคุณมากๆคนคนนี้ ถึงแม้ที่ผ่านมาจะไม่ค่อย โอเคกัน แต่เขาส่องคุณนะเวลานี้เขาส่องคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากติดต่อหาคุณมากๆคนคนนี้ คนทางไกลของคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะ